สวัสดีครับผมมาพบมาพ้อกับผมอีกเช่นเคยกับผม Mr.Thanawin ครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมากิน หมกหม้อปลาเล็กปลาน้อยครับผมนี่ ก็ แบ่งให้เฮียเหมยกับเฮียบันห่อเขาก็เอามา กินงานซ้ำนี่ครับผม หมกใส่ตะไคร้ ตำตะไคร้พี่น้องแล้วก็พริก เกลือนะครับผม กระเทียมบ่ต้องใส่ครับผมใส่หอมหอมแดงเนี่ยทุบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุบใส่นี่เลยครับผม แล้วก็ใส่ผักชีลาวเพราะว่าผมมี ใบแมงลักใส่ผักชีลาวแทนแซ่บหอมครับผม มาพี่น้องแซ่บๆกันครับผม กินข้าวก่อนออกไปทำงานพี่น้อง เบิ่งจากปากพ่อเราพี่น้องมาต้องเบิ่งไอ้ นี่หรอกเนาะ มาพี่น้องแซ่บๆกันครับผม อืม อืม รสชาติ นัวขนาดพี่น้อง อืม แคลเซียม แคลเซียมแคลเซียมพี่น้อง อืมพี่น้องอืม อืม กินทั้งหัวทั้งกระดูกทั้งขี้มัน <laughs> เมนูอาหารจานเดียววันนี้ อืม บ่ได้ห่อเขา กินอยู่นี่ไปแล้วๆเลยครับผม อืมแซ่บขนาด อืม หอมตะไคร้ หอมผักชีลาว น้ำมกอ่ะ น้ำปลาแดกชูรสน้ำปลาเกลือนิดหน่อยแล้วหรอ ง่ายๆ อาหารโบราณโบราณ <laughs> มามามาพี่น้องแซ่บกันครับผม อืม ว้าวว้าวว้าวแซ่บ ข้าวเหนียวเหลือน้อยนึงอุ่นเสียดายมัน ปลา made in เวียดนาม ปลามาจากเวียดนามพี่น้อง เดี๋ยว เมื่อไหร่ก็ดีๆว่างๆผมเฮ็ด หรือทำให้เบิ่ง รับรองแซ่บ ครับ อืม ได้ยังกินข้าวแลงกันเนาะพี่น้องเนาะทางคุณเนาะ เพื่อนท่านกินมากินกันเด้อพี่น้องแซ่บๆอาหารโบราณโบราณพี่น้อง ปลาปลาไหลนึงว่าเนื้อลามกมันได้หน่อยลามกมันยุบลง อืมมันวัน บันเฮียเหมยแบ่งห่อเขา ได้ผู้ละซ้ำนี่แหละพี่น้อง สามคน <laughs> แบ่งกัน มันนี่ผมห่อเขา เอากินนี่ หอมตะไคร้ ว้าวว้าวว้าวครับ เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้อง อากาศ หนาวเข้าเดียว เข้าหน้าร้อนแล้ว เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งมื้ออาหารกัน หมกปลาซิวหน่อยหมกปลาหน่อย หมกหม้อปลาน้อยเนาะซื้อมัน ตั้งซื้อไว้อย่างดีเนาะ หมกหม้อปลาซิวบ่หมกหม้อปลาน้อยบ่ โอเคครับผม พอกันคลิปใหม่ครับผมคลิปนี้ครับไปแต่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเตรียมตัวไปงานครับผม ก่อนคลิปใหม่ครับผมขอบคุณหลายครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมคลิปนี้ไปแต่ก่อนพี่น้องบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ